การกลับมาบ้านในครั้งนี้ยังคงทำอาชีพเกษตรกรรมเหมือนเดิม แต่เราจะไม่ทำเหมือนเดิม การทำน้อยให้ได้มาก การใช้พื้นที่1ไร่15 ตารางวา ในการสร้างคุณค่าหรือสร้างมูลค่าให้เกิดประโยชน์ โดยใช้สโลแกนจากมูลสู่มูลค่า เกิดเป็นสินค้าเกษตรมูลค่าสูง และผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าสิ่งที่ผมทำวันนี้มันจะเติบโตไปพร้อมกับชุมชนครับ นายอภิชาติ พูลเอียดครับ เป็นผู้ก่อตั้งบ้านเล็กในป่าใหญ่บ้านไส้เดือนพัทลุงครับ ตอนนี้เป็นประธานวิสาหกิจชุมชนรากดินรักถิ่นปันแตครับ ตัวผมเองจบวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ครับ แล้วก็มีโอกาสได้เป็นผู้ใช้งานมูลไส้เดือนมาก่อน แล้วมันรู้สึกว่ามันสามารถช่วยต้นไม้เราเจริญงอกงามได้ แล้วก็เราเห็นว่าการเลี้ยงไส้เดือนมันไม่ต้องใช้เวลาเยอะ หลังจากนั้นกลับมาอยู่บ้านก็เริ่มเลี้ยงไส้เดือนในครัวหลังบ้านก่อนครับ เพียงแค่1กิโลกรัมในวันเริ่มต้นครับ เราเริ่มรู้สึกว่าจากที่คิดว่ามันเป็นอาชีพเสริมกลายเป็นมันเป็นอาชีพหลักทำให้เรากล้าตัดสินใจคือวันที่รายได้ที่จะมาเลี้ยงครอบครัวของเราเนี่ยสูงกว่าเงินเดือนของเราแล้วก็เลยตัดสินใจมาเลี้ยงไส้เดือนแบบ 100% ครับ พื้นที่ตรงนี้ครับมีพื้นที่แค่1ไร่15 ตารางวา เป็นที่อยู่อาศัยแล้วก็เริ่มทำเกษตร วันที่เริ่มวันแรกพ่อแม่ก็ไม่เปิดใจยอมรับกับการกลับมาทำเกษตรของเรา ทัศนคติของคนรอบข้างครับ ที่มองว่าการกลับมาทำเกษตรมันไม่เท่ แต่เราก็เลยบอกกับที่บ้านตั้งแต่วันแรกเลยว่า ผมจะทำเกษตรไม่เหมือนเดิมทำน้อยให้ได้มาก การเป็นวิศวกรกลับมาทำเกษตรแล้วเนี่ยเราเริ่มมีกระบวนการจัดการที่มันเป็นระบบมีการวางแผนตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำจนถึงปลายน้ำทักษะการคิดของวิศวกรเนี่ยสามารถมาประยุกต์ใช้กับเทคโนโลยีและนวัตกรรมนะครับ เรามองเห็นถึงเทคโนโลยีสมาร์ทฟาร์มเข้ามาช่วยดูแลเรื่องของความร้อน ความชื้นของโรงเรือนหรือว่าของมูลไส้เดือน เราพัฒนาผลิตภัณฑ์ของเราโดยการที่นำ base ของตัวมูลไส้เดือนนะครับมาร่วมกับงานวิจัยพัฒนาผลิตภัณฑ์เป็นสารปรุงดิน MTEC Extra มีทั้งชนิดผงและก็ชนิดอัดเม็ดครับ เราสามารถที่จะช่วยจัดการของเสียจากฟาร์มปศุสัตว์ จัดการเรื่องมูลวัวได้ถึงเดือนละ 5 ตัน เราสามารถจัดการเศษกล้วยถึงเดือนละ 2 ตัน เราคำนวณแล้วว่าเราสามารถช่วยโลกใบนี้ลดอุณหภูมิ ลดปัญหาโลกร้อนได้ถึง 28 เท่าในการจัดการของเสียครับ ตอนนี้ตัวผมเองเรารวบรวมชาวบ้านในชุมชนนะครับ สร้างเป็นเครือข่ายเลี้ยงไส้เดือน เราแยกกันทำร่วมกันขาย สร้างรายได้ที่เป็นธรรมและยั่งยืน ปัจจุบันเรามีผลิตภัณฑ์หรือมีมูลไส้เดือนที่สามารถส่งกลับมาขายร่วมกันกับเราได้ถึงเดือนละ 5 ตัน ปัจจุบันมูลไส้เดือนเนี่ยลูกค้าหลักของเราคือเป็นลูกค้าที่เป็นทำผักอินทรีย์ทำสวน กล้วย หรือว่าทำพืชเศรษฐกิจต่างๆ อย่างเช่นใบพลู ปัจจุบันเรามีการจ้างงานมากถึง 30 คนในชุมชน สามารถสร้างรายได้ให้กับชาวบ้าน แล้วก็ชุมชนของเราคิดเป็นมูลค่าหลายหมื่นบาทต่อเดือนครับ การกลับมาอยู่บ้านของผม มันเป็นการเริ่มที่จะตั้งหลักแล้วก้าวไปข้างหน้ามากกว่า ไม่ได้กลับมาเพื่อที่จะเยียวยาจิตใจอะไร เป้าหมายต่อไปคงจะเป็นไม่ใช่มองแค่ในหมู่บ้านอย่างเดียวละ เรามองไปถึงระดับตำบล หรือว่าส่งเสริมไปถึงระดับอำเภอ เพื่อที่จะช่วยเหลือการสร้างรายได้ให้กับเกษตรกร หรือว่าอย่างน้อยเนี่ยเขาจะได้มีผลิตภัณฑ์ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม สามารถนำไปใช้ในครัวเรือนได้ เรียกว่าสร้างความปลอดภัยให้กับผู้บริโภคและผู้ใช้งานครับ